เขามีเทคโนโลยีมีแบบนวัตกรรมพิเศษสุดๆทุกคน อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาอะมีแถบด้านข้างค่อนข้างใหญ่ รับหน้าอกได้ดีแล้วก็สีสวยมาก ใส่ก็คือแบบเนี่ยน่ารักทุกคน ใครเป็นสายมินิมอลรับรองว่ารักบราไร้โครงของแบรนด์นี้แน่นอน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บีนะคะ วันนี้ก็ เราจะมาพูดเรื่องบรากัน แล้วก็เรื่องการเลือกบราให้ถูกไซส์ให้เหมาะสมกับชุด แล้วก็หน้าอกหน้าใจของเรานะ ก็คือเป็นเรื่องที่ คิดหนักมากว่าแบบจะมาพูดเรื่องนมดีไหม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันเขินนะทุกคน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเอาเป็นว่าก็รวบรวมความกล้ามาแล้ว เพราะว่ามีคนถามมาอย่างต่อเนื่องว่า เฮ้ย ใส่บราแบบไหน ใส่เสื้อแบบนี้ ใส่ผ้ายืดแบบนี้ ใส่บราแบบไหนให้มันดูเป๊ะ ดูไม่โป๊ะนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือจะแชร์บราทั้งหมด 8 ประเภท ก็คือเรียกว่าจุกมาก ขนมาให้ดูทั้งบ้าน แล้วก็ใครอยากได้ตัวไหนชอบตัวไหนก็เดี๋ยวบี่บีใส่ลิงก์ให้แบบละเอียดที่สุดเท่าที่จะหาได้ที่มันยังคงวางขายอยู่นะ เดี๋ยวจะใส่ให้ในใต้คลิปทั้งตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ตรง description box นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกของการเลือกบราก็คือการเลือกไซส์ให้ถูกต้องนะคะ คือหลายคนเนี่ยอยากจะดูแบบว่าหน้าอกสวยอยากจะอะไรเงี้ย แต่ว่าเลือกบราผิดไซส์มาตลอด แล้วการเลือกบราผิดไซส์มันไม่ใช่ทำแค่บุคลิกเราดูไม่ดีนะ แต่ว่ามันทำให้แบบว่าบางทีเราจะปวดหลัง หรือบางทีก็อาจจะรู้สึกแบบมันใส่เสื้อผ้าขึ้นมาแล้วมันไม่ค่อยสวย บางคนก็อยากแบบเลือก บางคนก็อาจจะเลือกไซส์ที่มันใหญ่กว่า เฮ้ยนมตัวเองจริงๆ เพราะว่าจะได้รู้สึกว่าฉันใส่แบบซีนะดีนะหรือใดๆ แต่ว่าบางทีก็อาจจะบุคลิกเสีย เพราะว่าต้องมาคอยจับให้กีบมันไม่อ้าอะไรเงี้ยทุกคนคิดออกไหม เพราะฉะนั้นการเลือกไซส์ที่ถูกต้องจะช่วยเราในหลายเรื่องมาก หรือบางคนเลือกเล็กเกินไป ก็คือแบบจริงๆแล้วควรจะใส่แบบรอบตัวสัก 75 ไปเลือก 70 เงี้ย ก็คือมันอาจจะรัดตึง หรือว่าการปรับสายตรงนี้ปรับไม่เหมาะสม ก็คือมันรั้งขึ้น หรือว่ามันแน่น ก็คือมันไม่ดีทั้งต่อสุขภาพเราระยะยาวนะคะ แล้วก็อาจจะมีผลต่อการผิดรูปของน้องหน้าอกของเราด้วยนะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเลือกกันให้ถูกต้องนะคะ วันนี้บี่บีก็เลยจะมาแชร์ว่าเราจะต้องวัดไซส์ยังไง เพื่อให้เราอะสามารถเลือกบราได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ตรงไซส์ของเราจริงๆค่ะ การวัดว่าเราต้องใส่บราไซส์ไหนนะ ก็คือทำนี้ เราต้องวัดรอบอกก่อน รอบอกก็คือรอบตัวมาถึงบริเวณที่สูงสุดของแบบว่ายอดสูงสุดอะของนมเรา พอได้เท่าไหร่อันเนี้ยบี่บีได้ประมาณ 90 91 ก็จำไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็มาวัดใต้อกชึบวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือบริเวณรอบอกเนี่ยของเราอยู่ที่ 90 91 นะคะ แล้วก็ใต้อกอยู่ที่ 75 พอได้ค่า 2 เลขนี้แล้วก็เอาเขามาลบกัน ก็คือสมมติว่า 90 ลบ 75 ใช่ไหม ส่วนต่างมันอยู่ที่ 15 ก็เราก็จะไปดูไซส์นะคะ ก็เดี๋ยวบี่บีจะขึ้นชาร์ตไซส์ไว้ให้ ก็คือเราจะดูไซส์ว่าเราใส่ cup อะไรอะจากส่วนต่างที่เราลบแล้ว ส่วน รอบอกเนี่ยก็คือจะเป็นเช่น สมมติว่าบี่บีลบเอา 90 ลบ 75 มาได้ 15 ใช่ป่ะ มันอยู่ที่ cup C แล้วรอบอกคือ 75 ก็คือจะกลายเป็น C 75 อันนี้ก็คือไซส์บราที่บี่บีควรใส่นะคะ ส่วนเพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูว่ารอบอกกับใต้อกอะลบกันได้เท่าไหร่ก็ไปตามไซส์นั้นได้เลย แล้วก็เอารอบอกไปต่อท้ายนะคะ เช่นอาจจะเป็น B แล้วก็รอบอกเราแค่ 70 ก็จะเป็น B 70 ค่ะ ส่วนที่2ก็คือการเลือกบราให้ถูกประเภทกับเสื้อผ้าลุคต่างๆ เนื้อผ้าเสื้อผ้าที่เราใส่นะคะ แบบแรกเลยที่บี่บีจะเอามาให้ดูประเภทแรกก็คือบราแบบนี้ ก็คือเป็นบราแบบมีโครงนะคะ อันนี้ก็คือภาษาอังกฤษเรียก supportive bra นะคะ ใต้เนี่ยคือเขาจะมีโครงอยู่ ซึ่งก็เป็นบราที่หลายๆคนก็จะชอบใส่กัน เพราะว่าข้อดีมันเลยก็คือมันจะเก็บทรงสวยทำให้แบบว่าอกแบบชิดแล้วก็ประคองเต้าได้ดีมากนะคะ แล้วก็มันจะช่วยเหมือนกับทำให้หน้าอกหน้าใจเรามันไม่หย่อนไม่คล้อยอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียก็คือใส่ทั้งวันแล้วมันอึดอัดไงซิส คือมันแบบเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วอย่างถ้าอ้วนขึ้นใช่ไหม พอใส่มันก็จะแบบเหมือนโครงเหล็กมันก็จะเหมือนแบบดันกับเนื้อเราอะไรเงี้ย มันก็ใส่ไม่ค่อยสบายขนาดนั้น แต่ว่าวันไหนที่อยากได้รูปหน้าอกที่สวย หรือว่าชุดที่มันแบบว่า formal แล้วอยากได้ให้มันดูดีนะ ก็ใส่ตัวนี้ แต่จริงๆทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่แบบนี้แล้วนะ แต่เดี๋ยววันนี้จะลองให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนอ่ะมาละจ้า ก็นี่ไปใส่มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบบราแบบมีโค้ง ทุกคนเห็นปะร่องมันจะถูกเหมือนแบบดันเข้ามาชิดอะแล้วก็ถ้าเป็นแบบบราลูกไม้บางคนใส่กับ blazer เขาก็คือให้เห็นเลย ก็คือเหมือนแบบเป็นสายฝออะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็คือมันจะทำให้หน้าอกชิดแล้วก็เก็บด้านข้างค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็นอะไรที่ดันทรงสวยแต่ว่าใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แล้วก็เป็นบราประเภทที่บี่บีใส่น้อยลงไปมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ work from home แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่ชุด formal แบบนี้บ่อยๆอะแต่ถ้าเกิดใครที่จะแบบไปงานใดๆ ก็คือบราประเภทนี้ก็จะทำให้เวลาใส่เนี่ยมันกระชับแล้วก็ทำให้หน้าอกเราเป็นรูปสวยนะ ก็อันนี้เป็นบราประเภทที่1ค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นบราแบบที่2นะคะ ก็คือเป็น wireless bra หรือบราแบบไม่มีโครง คือไม่มีโครงไม่ได้แปลว่าเขาไม่รองรับหน้าอกเรานะ แต่ว่าเขาจะไม่มีลวดอยู่ข้างใต้ที่จะมาทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้บี่บี๊เลือกของ Up and Under มานะ อันนี้ใส่ไปแล้วข้างในจะเป็นสีเนื้อ คือตัวเนี้ยชอบมาก ก็เลยไปจัดสีดำมานะ เพิ่มเติม เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเขาแบบว่าเป็นบราไม่มีโครงแล้วมันดียังไง ก็คือเขาใส่สบายมากทุกคน ก็คือ work from home อะเรารู้สึกว่าบราแบบนี้เป็นอะไรที่ work แล้วก็จริงๆด้วยเทคโนโลยีที่เขาทำอะมันทำให้รองรับเต้าของเราได้ค่อนข้างดี แล้วก็เก็บทรงด้านข้างแบบสวยมากจริงๆทุกคนสำหรับข้อดีของบรา wireless bra ของ Up and Under ตัวเนี้ยที่บี่บี๊เลือกมาเป็นตัวอย่าง เพราะว่าถึงเขาจะไม่มีโครงแต่ข้างในเขาจะเป็นแบบ คือมันจะมีความเป็น cup อยู่ ซึ่งอันนี้เขาจะบอกว่ามันเป็น cloud cup ก็คือเหมือนเป็นอะไรก้อนเมฆอุ้มน้องหน้าอกหน้าใจของเราอะไรเงี้ย แล้วก็แผ่นโฟมอันเนี้ยเขาจะบางแค่ 1 มิลนะทุกคน คือมันจะไม่ได้มีแบบว่าเสริมอะไรเยอะ แต่ว่ามันจะนุ่มแล้วก็ใส่สบายมากนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสุดยอดข้อดีของเขา แล้วก็เนื้อผ้าตัวนี้เราไปหาข้อมูลมา คือมันเป็น cooling tech ก็คือเวลาใส่อะมันจะรู้สึกว่าเย็นสบาย เพราะว่าเขาอาจจะลดอุณหภูมิลงถึง 3 องศาเลย แล้วด้านหลังที่แบบว่าชอบมากคือเขาจะเป็นผ้าแบบเนี้ย ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมอะ คือมันจะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะคะ สีที่เราแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากซื้อพวก wireless bra เพราะว่ามันใส่บ่อยนะ ก็คือมันเป็นแบบว่าใส่ได้ 24/7 เลยของ Up and Under ตัวเนี้ยก็คือสีดำได้ใช้บ่อยแน่นอน แล้วก็สีนี่สีแบบเบจสีแบบว่าสีที่เป็นแบบสีเดียวกับสีผิวเราก็จะเป็นสีที่ใช้บ่อย คือในตู้เราส่วนมากเดี๋ยวนี้จะมีแต่สีดำไม่ก็สีที่เป็นสีนูดเพราะว่าเวลาใส่เสื้อขาวใส่อะไรเงี้ยมันจะไม่แลบไม่โผล่ออกมานะทุกคน ก็เรียกได้ว่าบราไร้โครงตัวนี้ของ Up and Under นะ คือเขาเป็นแบบ wireless bra tech จริงๆ เขามีเทคโนโลยีมีแบบนวัตกรรมพิเศษสุดๆทุกคนบี่บี๊ใส่แล้วชอบ คือรู้สึกว่ามันดูเป็นรูปทรงที่สวยแล้วก็ดูธรรมชาติ แล้วก็ไซส์เขามีตั้งแต่แบบ A ไปถึง D แล้วสีที่เลือกคือสวยมาก ใครเป็นสายมินิมอลรับรองว่ารักบราไร้โครงของแบรนด์นี้แน่นอน เดี๋ยวเราจะขึ้นสีไว้ให้นะคะ คือที่เชียร์ขนาดเนี้ยเพราะว่าใส่แล้วมันดีจริงๆทุกคนก็อยากให้ไปโดนกันคนละตัว 2 ตัว แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยคือเราชอบเพราะว่าผ้าเขามันจะเป็นผ้าแบบลื่นๆนะทุกคน เวลาใส่กับเสื้อมันจะไม่เห็นเป็นคลื่น ซึ่งมันจะทำให้ใส่เสื้อผ้าแล้วดูสวย คือเรารู้สึกว่าบราเนี่ยเลือกไซส์ถูกแล้วอะแต่ว่าเลือกเนื้อผ้าบราผิดก็คือโป๊ะอยู่นะทุกคน เพราะว่าอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าใส่ผ้าลูกไม้แล้วใส่เสื้อยืดอย่างเงี้ย มันเป็นคลื่นๆมันก็จะดูแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์มากจ้า ส่วนชุดที่จะเหมาะใส่ กับบราตัวนี้เสื้อละกันเนาะก็คือถ้าเป็นเข้ารูปแบบเนี้ย แล้วก็มันก็จะแบบไม่เห็นเป็นแบบว่าคลื่นๆเพราะผ้ามันดีใช่ปะอันนี้ก็คือได้ แล้วด้วยความเว้าลึกของเขาสามารถใส่เป็นแบบ คอลึกอะไรอย่างนี้ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่บี่บีใส่แบบว่าค่อนข้างทุกวันเลยละกัน ก็คือตามชื่อรุ่นเขาเลยก็คือ 24/7 เดี๋ยวจะไปลองเปลี่ยนให้ดูว่าถ้าใส่กับเชิ้ตที่เป็น oversize มันออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่เปลี่ยนมาแล้วเป็นเชิ้ต oversize นะคะ แล้วก็ V ต่ำมาก อันนี้ก็คือยังคงใส่ตัว 24/7 Lift Wireless Bra ของ Up and Under อยู่นะ ก็คือ ความเว้าเยอะของบราเขาอะทำให้เราสามารถใส่ชุดหรือว่าเสื้อที่มันเป็นแบบ V ลึกอย่างนี้ได้ โดยที่มันยังไม่เห็นขอบบรา คืออย่างบางคนถ้าใส่เป็นบราที่เป็นเกาะอกเนี้ยมันก็จะเหมือนเห็นปิดขึ้นมา เราก็จะดูตันนะ ก็อันนี้เป็นข้อดีของเขาเลยก็คือเขาอะใส่สบายแล้วเขาก็ช่วยยกนมเราได้ดี แล้วก็ความคอลึกของเขาก็คือทำให้ใส่เสื้อผ้าแนวที่บี่บีชอบใส่แล้วมันไม่ตันก็คือรอดนะ เอาดีๆปะตัวแบบว่า wireless bra เนี้ยคือเรารู้สึกว่าใส่แล้วมันเหมือนเรียบเนียนนะเหมือนเสมือนผิวเราเลย แล้วก็ ทรงคับของเขามันค่อนข้างเข้ากับหน้าอกหน้าใจของคนเอเชีย เพราะว่าเขาออกแบบให้แบบสรีระหรือว่าทรงของมันอะเหมาะกับคนเอเชียนะ คือบี่บีเคยพยายามจะซื้อบราของหลาย ๆ แบรนด์มาที่มันแบบว่าดีไซน์มาแล้วแบบเป็นของต่างประเทศใช่ปะใส่แล้วแบบนมไม่สวยทุกคน มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันแบบไม่ค่อยเข้ากับลักษณะร่างกาย body type อะไรของคนเอเชียนะ ตัวนี้ก็ recommend ใครอยากได้ก็ไปลองดูในเว็บไซต์เขาหรือว่าดู Instagram เขานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบราเกาะอกนะคะ เวลาที่เราใส่เสื้อเปิดไหล่ที่มันเป็นแบบว่าผ้ามันนุ่มๆอย่างเงี้ยใส่อะไรที่ข้างในมันกระชับหน่อย มันก็จะรู้สึกปลอดภัยนะ บราเกาะอกใส่ได้กับเสื้อเปิดไหล่แล้วก็พวกสายเดี่ยวก็ใส่ได้ ก็สายเดี่ยวที่มันเป็นสายเดี่ยวที่แบบค่อนข้างหลวมหน่อยอย่างเงี้ย เหมือนไม่ได้มีแบบว่าโครง support ตรงใต้นมเราขนาดนั้นนะบี่บีก็จะใส่เป็นแบบว่าบราเกาะอกที่มีโครงรับนะคะ หรือว่าเนี่ยเสื้อใส่เดี่ยวแบบเนี้ยที่มันเป็นแบบบางๆอ่ะก็ใส่เป็นบราเกาะอกก็คือจะสบายใจกว่า หรือ เสื้อที่มันปาดไหล่แบบนี้ ผ้าที่มันเป็นผ้าลื่นๆอ่ะก็คือใส่แบบนี้ดีกว่า คืออย่างบางคนไปใส่แค่ที่ปิดจุกใช่ป่ะ แล้วพอมันเป็นแบบทรงเสื้อที่มันไม่ได้ support นมเราขนาดนั้น แล้วพอมันร้อนอ่ะทุกคน ที่ปิดจุกมันก็คือไหล ถ้าจะใส่ผ้าหลวมๆแล้วต้องโชว์ช่วงไหล่ก็เน้นเป็นบราเกาะอกก็จะดีที่สุดค่ะ อ่ะให้ดูอีกอย่างของบราเกาะอกที่แบบมันดูมีโครงนิดนึงก็คือ เนี่ยนมมันจะเป็นแบบมันจะมีความเห็นร่องนิดนึงทุกคน คือถ้าใส่เป็นแค่แบบว่าตัว nipple cover หรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้หน้าอกชิดขนาดนี้นะคะ ก็อยู่ที่ทรงของหน้าอกที่เราอยากจะได้กับเสื้อตัวนั้นๆเลย จุดเด่นมากๆของ bralette ตัวนี้นะคะ ตัว adjustable contour smooth bralette ก็คือเขาจะไม่มีตะเข็บจ้ะแม่ สิ่งที่ชอบสุดๆคือด้านข้างอะเวลาใส่เสื้อยืดรัดๆอะเราจะเป็นมีปัญหานมน้อยใช่ปะที่มันแบบรึชออกมามันเก็บเนื้อไม่หมด อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาอะมีแถบด้านข้างค่อนข้างใหญ่ก็คือโอบอุ้มตัวเนี่ยด้านข้างตรงนี้ได้เกลี้ยงเลยเวลารัดเนี่ยไม่เห็นละไม่มีนมน้อยนะมีแต่นมใหญ่เฮ้ย <laughs> ก็คือเรียกว่าแบบมันดีมากทุกคนถึงจะไม่ได้มีโครงแต่บีบีว่ามัน support หน้าอกหน้าใจเราค่อนข้างดีเลยยิ่งใครที่แบบคับใหญ่หน่อยก็คือจะประสบปัญหานมหย่อนยานเวลาอายุเยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดใส่อันเนี้ยก็คือเราว่ามันใส่สบายด้วยแล้วก็ support นมได้ค่อนข้างดีเลยค่ะอ่ะไปเปลี่ยนเสื้อมานี่เห็นปะเป็นยูนิฟอร์มอยู่บ้านที่แบบว่านมไม่หย่อนคอยแล้วก็ใส่สบายอันนี้ก็คือเป็น bralette ตัวเดิมนะก็คือเหมาะกับใส่กับเสื้อยืดมาก บราที่ 5 ตันตัน sport bra นะคะ ก็อันนี้บีบีได้จากแบรนด์ IG จำชื่อไม่ได้แต่ยังไงเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะคะก็เป็นทรงที่แบบมันเก็บกระชับหน้าอกค่อนข้างดีแล้วก็ sport bra เป็นอะไรที่แบบต้องเลือกให้ถูกจริงนะทุกคนเพราะว่าเวลาออกกำลังกายมันมีแรงกระแทกเยอะคือถ้าเราเลือกบราที่แบบมันไม่ support มันไม่เก็บสวยอย่างเดียวเงี้ยบางทีมันทำให้นมเราเปลี่ยนรูปได้จริงๆก็คืออาจจะเป็นการที่เปลี่ยนรูปก่อนวัยอันควรนะก็จะนมเสียไปเลยอันเนี้ยคือ pad ที่ใส่อ่ะมันใหญ่มากอ่ะก็คืออุ้มนมได้ทั้งอันเลยแล้วก็ดีไซน์มันจะเป็นแบบผ้าก็คือจะลื่นๆแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกไม่ร้อนไม่คันนะคะอันนี้ก็ราคาไม่ได้แรงมากด้วย sport bra เนี่ยคืออย่างบางอันเราเคยซื้อมาลองคือพอมันเป็นสายเส้นเล็กปุ๊บอะก็คือมันมีความแบบกระเพื่อมนิดหนึ่งบีบีคับซีใช่ป่ะมันก็จะมีความแบบสายเดี่ยวของ sport bra มันจะอุ้มนมเราได้ไม่ค่อยดีก็เลยเลือกเป็นสายที่ค่อนข้างมีความหนาแบบนี้แล้วก็พอมัน cross กันด้านหลังแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างเหมือนแบบกระชับมากขึ้นผ้าของเขาก็คือยืดประมาณนึงจะบอกว่าบางทีอะถ้าใส่ผ้าที่ยืดเกินไปมันก็จะไม่ support แต่ถ้ารัดเกินไปเวลาออกกำลังกายไปก็คือแบบทุกคนคะจะตายแล้วหายใจเข้าปอดได้ไม่เต็มนะเพราะว่าบรามันรัดเกินไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปลองมาให้ดูตัวนี้ ถ้าเปลี่ยนมาให้ดูแล้วนะคะอันนี้ข้างหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ นี่ข้างหน้าก็คือเก็บทรงดีมากทุกคน ราคาก็ดีด้วยนะอันนี้คือเรารู้สึกว่าบรา sport bra เลือกให้เหมาะกับสรีระเราแล้วกันแล้วเราเป็นคนแบบไม่กล้าใส่โป๊มากก็ชอบเวลาที่มันแบบปิดขึ้นไปหมดเลยอะบางรุ่นมันเป็นที่แบบตรงนี้อย่างเงี้ยพอก้มอย่างเงี้ยทีก็คือ นมหกอะไรอย่างนี้ก็คือบ่ได้ อันนี้ก็คือเรารู้สึกว่าทรงเขาสวยเก็บกระชับดีเวลากระโดดเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าพุบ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 อะทุกคนคิดออกปะคือมันดีนะแล้วก็กางเกงมีแนะนำอันนี้อะแถมกางเกงให้ก็คือทริคเลือกสีเข้มแล้วบราสีอ่อนโอเค อันนี้จะได้ดูใหญ่ไงอันนี้ก็คือจะได้ดูเล็กอะไรประมาณเนี้ยทุกคนไปลองเลือก sport bra กัน ต่อกันที่บราประเภทที่ 6 อ่ะ อันนี้เป็นบราแฟชั่นนะคะ เขาจะมีความสวยงาม คือมันจะเรียบเนียนนะตั้งแต่ฐานเลยฟึบยาวขึ้นไปจนถึงเนี่ย คือมันสวยมากแล้วก็เรียบเนียนใส่สบายนะทุกคน อันนี้ก็เป็นของ Up and Under เหมือนกัน เดี๋ยวบีบีขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้ แล้วก็อันเนี้ยมันจะมีความแบบว่าบางนิดนึงตรงช่วงคับ ซึ่งเราชอบนะ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าใส่แล้วนมมันไม่แบบสะเบอหึ่มเกินไป แล้วก็เวลาใส่กับพวก blazer การใส่บราที่แบบไม่ได้แบบบีบจนแบบเป็นร่องเยอะๆอะแต่ว่าเป็นบราที่ดูเหมือนแบบเฮ้ยฝรั่งเขาใส่กัน ก็คือรุ่นนี้ตอบโจทย์ แล้วก็ความระบายอากาศไม่รู้ทุกคนเห็นไหม คือเนี่ยน้องเขาเป็นฟองน้ำที่แบบมีรูระบายอากาศ เราว่ามันเหมาะกับประเทศไทย เพราะว่าเวลาใส่ชุดอะไรอะไรมันก็ร้อนแล้ว ก็คือถ้าบรามันสามารถแบบระบายอากาศให้เราได้ก็คือเลิศนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้ซีทรู คือไม่ได้แค่เพิ่มความเซ็กซี่ แต่ว่ามันระบายอากาศได้ดี แล้วก็ผ้าอันนี้เหมือนทุกอันของ Up and Under ที่บีบีจัดมานะ ก็คือมันจะเป็นแบบตัว Cooling Tech ก็คือใส่แล้วเย็นสบาย เดี๋ยวเราไปลองลุคกับ blazer มาให้ดูดีกว่าว่าเขาจะ cute แค่ไหนอ่ะเปลี่ยนมาแล้วคู่กับลุค blazer นะคะ ก็คือสวยอะเราว่ามันดูแบบ สวย แล้วก็คือ air cup อะระบายอากาศดีมาก ก็คือไม่รู้สึกร้อนนะ เราว่าอันนี้คือดี ใครที่หาบราไว้ใส่กับ blazer เก๋ๆนะคะ ตัวนี้ก็เราว่าโอเค แล้วก็บีบีเลือกสีนี้มาเพราะว่ามันแบบมีความ summer มีความ autumn ได้ ส่วนใครอยากดูว่ามีสีอื่นๆอะไรบ้างก็ลองไปกดลิงก์ข้างใต้ได้เลยจ้า เดี๋ยวจะไปลองกับผ้าตะข่ายที่เป็นเสื้อตะข่ายมาให้ดูนะว่ามันแบบน่ารักมากขนาดไหน อ่ะ มาแล้วเป็นเสื้อแบบตะข่งตะข่าย อันนี้ก็คือเป็นลุคแบบไปทะเลได้เลย เฮ้ย คือบราตัวนี้เจ๋งนะเราว่า คือแบบสายมันก็ไม่ได้แบบเล็กเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปนะคะ ก็คือรับหน้าอกได้ดีแล้วก็สีสวยมาก ใส่ก็คือแบบเนี่ยน่ารักทุกคน เป็นแบบเห็นว่าแวมแวมอย่างเงี้ย ต่อมาเป็นบราที่ใส่แซบต้องมีนะคะ ก็คือจะเปิดไหล่เปิดหลังแหวกหน้าได้รอดใช้อันนี้เลยก็คือเป็นบราปีกนกซึ่งบี่บี๊จัดมา2แบบด้วยกัน แบบแรกก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่ง เวลาใส่ก็คือ เราจะต้องทำการแกะออกก่อน เราก็จะแปะเต้าที่1ก็คือห่อโกยด้านข้างขึ้นมา แล้วก็อึฟน้องไว้อย่างนี้ ทำเหมือนกันอีกด้าน ฟึบอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเขามาเกี่ยวเข้าด้วยกัน น้องหนุ่มนมของเรามันก็จะเข้ามาชิดกัน ข้อดีของบราปีกนกก็คือถ้าต้องใส่เสื้อที่เปิดหน้าเปิดหลังเยอะๆ อันนี้จะช่วยไม่ให้เห็นอะไรเลยว่าแบบสายเสื้อในขอบอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เห็นแล้วใส่สบายมาก อุ้มเต้าได้ดีกว่าที่ปิดจุกอย่างเดียวนะคะ ข้างหน้าของปีกนกก็จะเป็นผ้าๆใช่ปะมันก็จะผ้าเหมือนกับเราใส่บราผ้าปกติ อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบแนบเนื้อเป็นบราปีกนกแบบนี้ ซึ่งเขาจะมีความเป็นแบบซิลิโคนใดๆ ข้อดีเลยเวลาใส่นะทุกคน คือถ้าบรามันไม่เป็นแบบว่าไล่จากหนาไปบางอะเวลาใส่แล้วพอมันหนาเตอะทั้งอันมันจะเพเยอง่ายแล้วมันก็จะหลุดนะคะ ใครใส่ไม่เป็นเวลาซื้อส่วนมากอะเขาจะเหมือนมีแนะนำว่าใช้ยังไงนะ วิธีการทำความสะอาดบราประเภทนี้เหมือนที่ปิดจุกก็คือล้างน้ำแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะคะเสื้อที่ใส่กับบราปีกนกนะคะ ก็เช่นเสื้อกล้ามที่แบบว่าเว้าเยอะๆอย่างนี้ แล้วก็เป็นเสื้อกล้ามที่ค่อนข้างอยู่ตัวแล้วก็เข้ารูป เพราะว่าวันที่ร้อนมากๆเนี่ย การที่เราใส่แบบว่าแค่ปิดด้านหน้าแล้วพึ่งแค่กาวอ่ะ คือบางทีมันก็มีความเสี่ยงๆเสียวๆใช่ปะ คือถ้าเราอ่ะใส่เสื้อที่มันแบบว่าแนบนิดนึงอย่างเงี้ย เราว่าก็คือใส่กับตัวบราปีกนกก็คือโอเคได้อยู่ เสื้อที่เป็นแบบว่าเว้าหลังเยอะก็คือใส่กับบราปีกนกโอเคเช่นเดียวกัน แต่ว่าเน้นว่าควรจะเป็นเสื้อที่แบบไม่ใช่หลวมโค้งอ่ะทุกคน คือถ้าเกิดแบบ มันเกิดอุบัติเหตุแล้วแบบว่าหลุดโป๊ะขึ้นมาเพราะว่าเหงื่อเยอะเกินไปในวันนั้นน่ะ มันก็จะไม่มีอะไรช่วยแบบ หอบแล้วก็หรืออุ้มหรือว่าพยุงบราไว้ให้มันไหลลงไปนะคะ ก็คือถ้าเป็นเสื้อเข้ารูปประมาณเนี้ยก็คือได้เลย โอเค อันนี้ก็คือเป็นเดรสที่เป็นคอแบบว่าเหลี่ยมลึกเหลี่ยมจัดมาก แล้วก็ข้างหลังก็คือเปิดนะคะ ก็อันนี้เป็นบราปีกนกอยู่นะทุกคน ก็คือเขาจะมีความเดรสคือผ้ามันค่อนข้างแข็งแล้วก็เป็นทรงก็คือใส่อะไรที่เป็นแบบใช้แปะกาวได้แล้วว่ารอด ส่วนใครที่รู้สึกว่าไม่ชอบเวลาเพเยอหรือว่าเอ้ยไหล่ตกตลอดเวแนะนำเป็นอันนี้ เขาจะเป็นเหมือนแบบสติกเกอร์ที่เอาไว้แบบเหมือนแปะเป็นแฟชั่นเทปแปะก็คืออยากให้ตรงไหนมันแนบมันเนียนก็คือแปะเขาเข้าไป มันก็จะแบบ เรียบแล้วก็ไม่โป๊ประมาณนี้เลยจ้า มาถึงบราสุดท้ายแบบที่ 8 ก็คือติงติ้ง ก็คือที่ปิดจุกส์นะคะ หลายคนก็อาจจะเรียก nipple cover บางคนก็เรียกว่า nipple pad อันนี้ตามท้องตลาดมีทั้งแบบที่เป็นแบบมีกาว แล้วก็แบบที่เป็นแบบว่าใช้ความร้อนร่างกายในการแบบจุบเข้าไป ก็คือไม่ต้องมีกาว แต่ว่าที่บี่บี๊เลือกมาอันเนี้ยเป็นของ Up and Under Again คือมันเป็นแบรนด์เสื้อในแล้วก็แบรนด์ shapewear ที่เรา love มากจริงๆ ก็อยากจะเอามาลองให้เพื่อนๆดู ข้อดีของเขาก็คือเขาใช้กาวแบบ medical grade ก็คือเป็นกาวที่แบบว่าใช้ทางการแพทย์อะทุกคน ก็คือมันจะไม่ได้ทำให้ผิวหนังเรารู้สึกแบบระคายเคืองหรือใดๆ คือใช้มาของหลายแบรนด์ บางแบรนด์ก็คือมีการลื่นไหลระหว่างวัน แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยคือเขาเป็นกาว2ชั้น ก็คือค่อนข้างแบบว่าจุ๊บได้ดีทีเดียว แล้วก็โทนสีที่เขาเอามาทำอ่ะมันค่อนข้างเหมาะกับผิวคนเอเชีย ส่วนอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปลองมาให้ดูว่า nipple cover ตัวนี้ <laughs> เขาใส่กับอะไรได้บ้างนะคะอ่ะก็ทำการไปแปลงร่างมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ใส่เป็นตัว nipple pad แล้วก็ใส่กับเกาะอกที่จะเป็นเกาะอกที่ค่อนข้างมีผ้าหนา แล้วก็เข้ารูป ช่วยรัดแล้วก็โอบอุ้มหน้าอกได้โอเค ตัวนี้ของบี่บี๊ใช้จะเป็นนี่ของ Up and Under ก็คือดี แล้วก็กล่องเขาจะมาเป็นแบบนี้ คือถ้าเราใช้อะเราสามารถเก็บในนี้ได้ ก็คือกันให้เขาไม่เสียทรง แล้วก็เขาจะมีแบบซองมาให้ แล้วเราก็จะต้องดึงออกมา มันจะเป็นพลาสติกที่ทำเป็นโค้งๆอย่างนี้ เพื่อเวลาเราเก็บเราจะได้รักษาเขาแบบนี้ได้ ส่วนตัวแล้วเวลาใช้เสร็จอะก็คือเราล้างเขาด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ตากลมไว้ หรือถ้าอยากจะเก็บกลับมาใส่นี้เลย ก็คือล้างเขาไว้ แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูซับแบบ แปะๆอย่างเงี้ยนิดเดียวพอให้มันพอแห้งแล้วก็เก็บได้นะคะ ก็คืออย่าไปถูมันอาจจะพังแล้วกาวมันก็อาจจะเสียได้ ก็คือแนะนำว่าให้ซับก็พอหรือถ้ามีเวลาก็ผึ่งลมไว้สำหรับการใส่ nipple cover สำหรับเราควรจะใส่กับเสื้อที่เขามีความเข้ารูปนิดนึงคล้ายๆบราปีกนกก็คือมันถ้ามันไหลอย่างน้อยมันจะได้มีอะไรที่รองรับเขาหน่อย หรือจะใส่กับบิกินี่ที่ไม่มีฟองน้ำมาแล้วกลัวว่าจุกโผล่สิ่งนี้ก็คือเอามาใช้ได้ แล้วก็อีกอันนึงถ้าไม่ใช่แบบเสื้อใส่เดี่ยวแบบที่มันรัดรูปแบบนี้บี่บี๊จะใส่กับพวกชุดราตรี ชุดแต่งงาน อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันที่เขาพอมีโครงข้างในมาอยู่แล้ว แต่ว่าเรากลัวว่าตัวเนี้ยที่เราชอบมากๆก็คือเขาจะมีความแบบบางทุกคน แต่มันเป็นบางที่ดี ตรงกลางเนี่ยมันควรหนา แล้วขอบอ่ะมันต้องบาง เพราะว่ามันจะได้แบบแนบไปกับเนื้อ ไม่ใส่แล้วเป็นเพเยอ คืออย่างบางคนอ่ะ เราเลือกแบบที่มันหนาแล้วมันกลายเป็นหนาทั้งอันใช่ป่ะ เวลาใส่อ่ะมันจะเห็นเป็นกระเดิดออกมา อันเนี้ยก็คือตรงกลางมันจะหนาประมาณแบบ3มิล แล้วมันค่อยๆไล่ความแบบหนาออกมาจะบางลงเรื่อยๆ ตรงปลายสุดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็คือแค่ 0.5 มิล ก็คือบางเฉียบ เรียกว่าปิดตรงกลางได้ดีแล้วก็ เหมือนเนียนกับหน้าอกเราอะได้แบบว่า smooth มากๆ ก็คือใส่แล้วไม่บงไม่โปะนะคะ หลายๆครั้งบี่บีไม่ค่อยอยากใช้อันนี้สมัยก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าไม่มั่นใจในกาว แล้วก็ไม่มั่นใจในการแบบติดทนของมันอะแต่พอมาลองใช้ของ Up and Under ก็รู้สึกว่าเออดีมันใช้ได้ มันแบบว่าติดทน มันไม่ระคายเคือง คือเราใส่ทั้งวันมันไม่รู้สึกแบบกลับมาบ้านแล้วมันคันอะคิดออกป่ะทุกคน ก็ผิวสัมผัสนะคะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆผ้ากำมะหยี่ ก็คือแบบใส่กับเสื้อขึ้นมาก็คือสวย มันจะแบบเนียนแล้วก็ดูเรียบ ก็ลองไปเลือกกันดูว่าชอบแบบไหนนะ อันนี้ควรไปโดน ควรจัดกันคนละหนึ่งคู่ค่ะ อ่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องบรา เรื่องแบบว่าเสื้อในการดูแลหน้าอกต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ใครที่อยากตามตัวไหน ตัวไหนที่มันยังมีขายอยู่แล้วบี่บีหาลิงก์ได้จะพยายามเอามาใส่ให้ในคอมเมนต์แล้วก็ description box เช่นเดียวกัน ก็ไปลองกันดูนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพน้องนมของเราให้ดีนะคะ เขาก็จะอยู่กับเราแบบสวยๆนานๆนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งคิดได้อีก trick หนึ่งก็คือตัว nipple cover อะเวลาเราใส่อะถ้าเราแปะแบบตรงกลางแล้วแผ่ออกอะคือมันก็โอเค แต่ว่าเมื่อกี้เราลองเทคนิคก็คือติดเขาจากข้างใต้ก่อนแล้วก็ดึงขึ้นข้างบน มันก็จะทำให้เหมือนกับหน้าอกเราอะดูตึงแล้วก็สูงขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนก็ไปลองดู คลิปนี้ใครมีคำถามอะไรก็จะ inbox หรือว่าจะ DM มาใน IG ก็ได้ เพราะว่าถ้าเขินที่จะถามนะคะ หรือว่าใครมีอะไรที่มันไม่ได้น่าเกลียดเกินไปที่ถามจะคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ก็ได้เดี๋ยวจะมาไล่ตามตอบ หรือใครที่ชอบบราแบบไหนที่สุดก็คือพิมพ์มาคุยกันได้นะ ก็อยากพูดคุยกับทุกคนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เพราะว่าตั้งใจ จดโน้ตมาแชร์แบบละเอียดยิบนะ เอาให้มันแบบว่าครบทั้ง 8 ประเภทหลักๆที่มีบนโลกใบนี้นะทุกคนก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆที่มีปัญหากำลังแบบ เอ๊ะ ฉันใส่บราอะไรดีแบบไหนดีก็ลองแชร์ไปให้เขานะคะ แล้วก็ถ้าใครดูมาหลายคลิปแล้ว กราบนะคะ Subscribe ด้วยนะคะ กด bell ติ๊งติ๊งด้วยนะคะ ก็เตือนกันไว้เผื่อมีคลิปมีอะไรที่บี่บีมาแชร์เกี่ยวกับว่าแต่งตัวสำหรับสาวอวบหรือว่า beauty หรือจัดบ้านก็จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนั้นกัน ก็วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
I'm the cool kid from the block. I'm the one calling all the shots, shots, shots. Whether you're ready or not, ay, I'm about to panty drop, drop, drop.